ฟรีๆแบบนี้ ตายโอ้สุดยอดไปเลย ยังยังยัง ยังยังยัง
นะ
ไม่เงียบอย่างนี้ดิ
โอ้โห ไม่กดยังไงของมันนิ้วกูจะพังโอ้ย อ่าน
นิ้วอ๋อตะคิวจะกิน ได้
ไม่กดยังไงของมึงวะ
มา
โอ้โห
3 2 1โย อยากเห็นเหรอ
โอ้โห
อยาก
โอ้ยเอ้ยอ้าวกดผิด
นิ้วอ๋อโอ้ยยังโอ้
โอ้
ตะคิว
ย
นิ้วค้าง
เอ็ดมือ
นิ้วค้าง
โอ้
ไม่ยอมไม่ยอมนิ้วค้างเป็นผู้หญิงอะไรแพ้ผู้ชายไม่มีหรอกพี่อาม
ย อ้าวกำ โอ้ยกูนี่เมื่อยก่อนเกมหานะ
ผู้หญิงบ้านไหนแพ้ผู้ชาย
จีเอ็มเกมงัดข้อนะ โอ้ กว่าจะขี้หมอจะพัง
มันมือขวากดแล้วมาอีกไม่ยอม้
โอ ย
มือขวาเลยเนี่ย
กูเมื่อย นิ้วกูไม่ได้เร็วขนาดนั้น มึงจะให้อะไรผิด
3 2 1โอ้ โห
โอ้ยกดอะไรของมึง
พอเลิก
โอ้ยยอมยอมยอม